ข่าวลิเวอร์พูลจะเยียวยาอีก2ปีจริงๆผมว่าครอบครัวโจต้าที่มี100 ล้านไม่ได้ต้องการหรอก สวัสดีครับพี่น้อง ChampJudPai ครับวันนี้จะพูดถึง เรื่องของ DioGo JoTa แล้วก็จะพูดในเรื่องโจต้า ที่น้อยคนจะพูดแล้วกันเพราะว่าคิดว่า เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ชมรายการ นะครับก็นักเตะลิเวอร์พูลที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตในรถซุปเปอร์คาร์
วิวคิดว่ามันตอนตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนวิวคิดว่าเขาอาจจะเมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเวลานั้นนะ
คืออย่างนี้คือประเด็นของเรื่องฟุตบอลทั้งหมดเนี่ยกับการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยวันนี้ผมอยากจะพูดแล้วก็ให้เรามาร่วมกันช่วยกันคิดแล้วกันจริงๆเนี่ยประโยชน์ของโลกโซเชียลมีเดียก็คือการที่เราสามารถจะสื่อสารหรือการที่เราจะนำเสนอข้อมูลที่แตกต่างจากความเชื่อที่แตกต่างเพื่อที่จะทำให้ โลกนี้มันดีขึ้นได้ นะครับฉะนั้น ปัญหาของโซเชียลมีเดียก็คือรวมไปถึงสื่อเนี่ย คือเราแข่งกันเร็ว เราไม่ได้แข่งกันดีแล้วยุคนี้พอเกิดเหตุของโจต้าปุ๊บทุกคนต้องพยายามเป็นคนแรกที่จะรายงานแล้วสุดท้ายคุณก็จะเห็น ข้อความที่มันคล้ายๆกันก็คือ RIP Rest in Peace ขอให้ ไปอย่างสุคติ แต่ทุกครั้งเวลามันมีเรื่องของนักกีฬาที่ประสบอุบัติเหตุมันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ ผมกลับมองว่ามันมีหลายประเด็นเลยที่ผมจงใจไม่ทำออกมาแบบเร็วด่วนจี๋เพราะเร็วด่วนจี๋คุณก็ทำได้แค่ตายเพราะอะไร แล้วก็ไว้อาลัย แล้วก็พูดว่าคุณเศร้าแค่ไหนซึ่งถามว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไหมไม่เป็นแล้วมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วมันต้องย้อนกลับไปครับในเรื่องของประวัติศาสตร์ของกีฬา ถ้าเกิดคุณดูในเรื่องของ Gladiator เนี่ยสมัยก่อนกีฬาก็คือเอาคนมาฆ่ากันเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณเอาอะไรมันๆให้คนดูเขาจะลืมความยากจนได้ชั่ววูบเขาจะ ลืมเรื่องของคอร์รัปชันเขาจะลืมเรื่องของชนชั้นอันนี้คือหนัง Gladiator พูดนะครับแล้วผมมีโอกาสได้พูดคุยกับนักเขียนที่เก่งๆในอังกฤษเนี่ย บอลพรีเมียร์ลีกที่เราชอบดูกันเนี่ยเขาบอกจริงๆว่าวัฒนธรรมการดูบอลของอังกฤษเนี่ยเป็นพิษของสังคมวัฒนธรรมของการดูบอลก็คือเข้าผับเข้าบาร์กินเหล้ากินเหล้าเสร็จดูบอลดูบอลเสร็จด่าด่าเสร็จกินเหล้าแล้วก็ชกตีกันผมก็เลยถามเขาว่าคนที่มีการศึกษาแล้วก็อยากจะเห็นสังคมได้ดีในประเทศอังกฤษเนี่ยเขามองฟุตบอลคืออะไรเขาบอกฟุตบอลเนี่ยถูกคิดค้นเพื่อให้คนที่ลำบากในชีวิตมีอะไรดูในวันเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนเดิม ให้คุณลืมความเครียดให้คุณลืมเรื่องคอร์รัปชันให้คุณลืมเรื่องของการความเท่าเทียมของชนชั้นแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอ่ะคนชาติเดียวกันใส่คนละสีแล้วก็ชกตีกันแล้วก็ไปกินเหล้าแล้วก็ทุกวันนี้ ผมมีเพื่อนเป็นชาวอังกฤษ ที่เลิกดูบอลไปเยอะเพราะเขาซึมเศร้านะครับฉะนั้นผมก็เลยบอก ผมเลยอยากชวนให้คิดประเด็นนี้ว่า เราให้ค่ากับ ฟุตบอลเยอะเกินไปแม้ผมมารักฟุตบอลจนผมตัวไม่สูง ผมดูฟุตบอลตั้งแต่ผม7 ขวบผมดูจนหมอบอกว่าจริงๆผมต้องสูง180กว่าเซนแต่ผมตัวไม่สูงเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเทปผมดูบอลสดๆแต่โชคดีที่ผมได้มาทำอาชีพเกี่ยวกับกีฬาฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาคิดใหม่ว่าผมเห็นเรื่องของ โจต้าเนี่ย มันชวนให้คิดว่า เรื่องที่คนข้ามทางม้าลายในไทยแล้วโดนคนชนตายอ่ะผมว่าเรื่องนั้นนะคนน่าจะสนใจกว่าโจต้ามันอ่านแล้วมันก็ชวนให้คิดเพราะโจต้าเนี่ยเหลือสัญญาลิเวอร์พูล2 ปีลิเวอร์พูลจะยกเลิกเบอร์20ให้เขา ลิเวอร์พูลจะ ให้เงินเขาอีก2 ปีที่เหลืออยู่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือนักฟุตบอลที่มีเงินหลายร้อยล้านอยู่แล้วเสียชีวิตคนที่รวยอยู่แล้วแม้กระทั่งเสียสบายแต่ผมถามคุณว่าถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยคุณเสียคุณว่าคุณได้เงินเดือนไหมอีก6 เดือน
อืม
นี่ไง มันชวนให้คนคิดว่า คนที่ลำบากอยู่ตายก็ลำบากแต่คนที่เจริญแล้วรวยแล้วเวลาเสียชีวิต ก็รวยต่อไป ถามว่ามันแฟร์กับสังคมหรือเปล่าแม้กระทั่งผมเนี่ยไปคุยกับหมอสมัยใหม่ ผมเป็นคนบริจาคเลือดนะ มีอยู่วันหนึ่ง ก็มีคนชวนให้คิดว่าเฮ้ยแชมป์คุณไปบริจาคเลือดอ่ะ คุณลองคิดหรือเปล่าว่าเวลาแบบ เลือดที่คุณบริจาคอ่ะ ถ้ามันไปหาคนที่ลำบากจริงๆก็ดีแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเลือดของคุณอ่ะ ไม่ได้ถูกส่งไปให้พวกคนขับรถมั่วๆซั่วๆบนถนนน่ะ ฉุดคิดไหม ผมว่าจริงเว้ยเราบริจาคเลือดเพราะว่าเราคิดว่าเราอยากจะ
ช่วย
เขาบอกเป็นการทำบุญ
อืม
ที่ดีที่สุดเพราะว่าเขาโกงเลือดคุณไม่ได้แต่ถ้าเกิดเลือดเราถูกนำไปช่วยคนที่ขับรถมั่วซั่วเมาแล้วขับอ่ะ
อืม ไม่น่าให้ ก็ไม่
คุณจะอยากให้หรือเปล่ามันก็ชวนคิดเหมือนกัน
อืม
อาจจะก็มีระบบว่าบริจาคเลือดให้คนประเภทไหนแล้วก็หลังๆมีหมอมาพูดอีกบอกว่าคุณแชมป์รู้ไหมว่าการที่เวลาเขาแบบได้เลือดและได้เข็มหรือได้อภิสิทธิ์พิเศษก็มีคนคิดว่าการเสียเลือดเยอะๆ อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพก็ได้ทำให้คุณเลือดจาง หรือไม่
ถ้าบ่อยเกิน
ก็นี่ไงเรื่องการเสียชีวิตของโจต้าเราไม่ควรแข่งกันเร็วผมว่าสิ่งที่เราควรจะต้องดูคือถ้าเขาเมาแล้วขับหรือเปล่าซึ่งคิดว่าไม่น่าจะใช่ ให้ความรู้คนสิเขาบอกยางแตกในขณะแซงซึ่งผมได้ความรู้จากวงการรถว่าเวลายางแตกคนทั่วไปจะเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกมันทำให้รถเสียการควบคุมแต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดยางแตก ไม่ควรเหยียบเบรกแล้วต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องเลี้ยงมันอยู่บนถนนนะฉะนั้นผมว่าประเด็นพวกนี้ผมว่าน่าสนใจและมีประโยชน์รถไอซุปเปอร์คาร์ที่ราคามหาศาลน่ะ
อืม
มันอันตรายยังไงยางระเบิดเพราะอะไร ยางลมที่ควรใส่เข้าไปในยางควรจะเป็นกี่ปอนด์ ให้ความรู้ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะหมกมุ่นไปมากกว่าแล้วก็เรื่องนี้มันก็มาเกี่ยวกับคนดูในช่องผมอะ ผมก็อยากจะพูดมาเยอะที่ โซเชียลมีเดียเวลาผมไปดูเมืองนอกหรือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอะเขาจะคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าเด้งข้อมูลกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นแต่หลายคนก็มาบอกว่าของผมเนี่ยช่องที่มีคนดูยอดวิวหลายร้อยล้านทำไมคนดูมันน้อยแล้วคุณจะผมตอบยังไงอะ ผมไม่รู้จริงๆแต่สิ่งที่ผมพูดไปเสมอคือผมจะต้องควบคุมให้คุณภาพและตัวผมเองเนี่ยพึงพอใจกับรายการ แล้วผมว่ามันเสียเวลามากที่คุณบอกว่าเฮ้ยทำไมช่องนี้ทำไมคนตามเยอะทำไมคนดูไม่เยอะผมถามคุณตรงๆอ่ะคุณได้อะไรอ่ะ ประเทศได้อะไรสังคมได้อะไรและจะบอกให้นะฮะว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆถ้าเกิดเราทุกคนไปตัดสินคุณภาพอะไรก็แล้วแต่จากแค่ยอดคนตามแล้วก็ยอดวิวส์เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งได้ข้อมูลจากทัวร์ที่น่ากลัวมาก เขาบอกว่าไอเหตุการณ์ต้มตุ๋นไอการหลอกไม่ว่าจะเป็นวงการลงทุนหรือว่าทัวร์ที่หลอกลวงแล้วก็ต้มตุ๋นลูกค้าเนี่ยล้วนเป็นเพจที่มีคนดูมีคนติดตามเยอะกว่าคนทั่วไป นี่ไงฮะเขาเล่นกับจิตวิทยาว่าคนส่วนใหญ่ที่รู้สึกว่ายอดวิวสูงคนตามเยอะต้องเป็นอะไรที่ไว้ใจได้แต่เขาลืมไปว่าโลกวันนี้มันสามารถซื้อยอดการมองเห็นซื้อยอดวิวได้ดังนั้นคนดูยิ่งมากคนตามยิ่งเยอะไม่ได้การันตีแล้วนะฮะว่าเป็นสิ่งที่มีคุณภาพดีดังนั้นหลายคนที่บอกทำไมคนดูไม่เยอะเลยคุณกำลังเข้าใจคำว่าคุณภาพผิดไป ผมเลยบอกไงครับอย่าสักแค่พิมพ์อย่าสักแค่เร็วแต่ทุกครั้งที่เรามีการแลกเปลี่ยนกันนะขอให้มันเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อทำให้สังคมของเราดีขึ้นได้ไหมเฮ้ยรายการนี้มันดีหรือเปล่ามันทำให้เราคิดอะไรมันทำให้เราเปลี่ยนอะไรไอ้ความรู้ตอนที่เราอายุ10ขวบ20 30พอคุณ40เนี่ยคุณเปลี่ยนวิธีคิดของคุณยังไงฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าความตายของโจต้าควรจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ในเรื่องของเกิดเพราะอะไร ขับยังไง ล้อระเบิดเพราะอะไรเวลายางระเบิดเพราะอะไรแล้วผมก็บอกอีกครั้งว่าเรื่องที่คนข้ามทางม้าลายแล้วโดนคนชนตายน่าจะมีคนให้ความสนใจมากกว่าแล้วเรื่องที่ลิเวอร์พูลจะไปเยียวยาเขาอีก2ปีคนทั่วๆไปที่มีเงินเดือนต่ำกว่า 50,000 ตรงนี้คุณจะช่วยเขายังไงเพราะโลกวันนี้คนที่รวยไม่ต้องการความช่วยเหลือมักจะได้ความช่วยเหลือแต่คนส่วนใหญ่ที่ลำบากมักไม่ได้ความช่วยเหลือนะ
เอาแล้วนี่พี่ดูข่าวต่างประเทศเยอะละแล้วสาเหตุที่ต่างประเทศทราบหรือยังคะว่าเกิดจากอะไรนักฟุตบอลคนเนี้ย
คือคุณต้องเข้าใจว่าในโลกนี้ มันจะมีคำว่าบางจริงความจริงพูดไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของโจต้านะแต่สมมุติเวลามีคนอุบัติเหตุแล้วเป็นนักฟุตบอลแล้วดังทุกคนก็พยายามจะต้องบอกว่า rest in peace หลับอย่างสุคติคนเขาจะมีความรู้สึกว่าต่อให้จะมีการเมาหรือการที่จะทำอะไรไม่ดีตายแล้วก็ให้จบกันแล้วใครก็ตามที่ลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยคุณ เวลามีคนตายอ่ะคุณก็ต้องพูดว่าหลับอย่างสุคติคุณไม่สามารถบอกว่าสมมติเมาแล้วขับแล้วบอกมันตายก็ดีแล้วแล้วถ้าเกิดมันตายไปก็ขอให้มันอย่าอยู่เลยเพราะมันเมาแล้วขับเนี่ย
เออ
คุณพูดอย่างนี้ต่อให้เป็นความจริงก็โดนด่า
ใช่
ฉะนั้นจริงๆอันนี้คือประโยชน์ของโซเชียลมีเดียว่าคุณควรจะคุยกันว่าให้การตายหรือเสียชีวิตของใครสักคนเป็นประโยชน์มากกว่าแค่จะมาพิมพ์เร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และที่ผมบอกว่าข่าวลิเวอร์พูลจะเยียวยาอีก2ปีจริงๆผมว่าครอบครัวโจต้าที่มี100 ล้านไม่ได้ต้องการหรอก แต่ได้ก็ดีมันเป็นการยื่นมิตรไมตรีที่ดีแต่ เขาต้องการไหมผมว่ามีคนอีก 99% ต้องการซึ่งผมก็บอกโลกมันไม่แฟร์ไงว่า เนื่องจากเขาเตะฟุตบอล เขาได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะแต่ผมก็พูดเสมอว่าคนทั่วๆไปที่ ไม่มีอันจะกินแล้วโดนอุบัติเหตุ ผมว่าเรื่องตรงนี้อาจจะน่าสนใจ เยอะกว่า แล้วตรงที่ผมพูดตรงนี้ผมก็อยากให้มีการแลกเปลี่ยนกันในโซเชียลอย่างสร้างสรรค์นะครับอันนี้คือเรื่องแรก หลังๆมีคนพูดกับผมเยอะในเรื่องของ รูปศิลปะว่าเฮ้ย วิวทำไมเวลาคนวาดรูปเราต้องเรียกว่าอาจารย์นู้นอาจารย์เนี่ย
สอนคนเยอะมั้งคะเขาเลยเรียกว่าเป็นคำศัพท์เออนะ
ถูกต้อง ผมก็สงสัยนะว่าทำไม เวลาใครวาดรูปต้องเรียกเป็นอาจารย์ก็เลยมีโอกาสไปคุยกับอาจารย์ที่สอนคนวาดรูปเขาก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันมาจากอาจารย์ที่วาดรูป
อืม
ฉะนั้นเขาก็เลยติดปากเรียกอาจารย์อาจารย์อาจารย์แต่ก็มีอาจารย์บางคนมาบอกผมว่าไอ้คำคำนี้เป็นภัยต่อสังคม
อืม
เพราะอะไร
เขาก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ต้องฟังใครแล้วก็ฉันเป็นอาจารย์
ใช่
ฉันรู้ดีสุดปะ
ใช่คุณหมอหรือคุณครูก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราไปให้ค่าอาชีพอย่างหมอหรืออาชีพอย่างศิลปินโดยเรียกว่าอาจารย์ บางครั้งคุณได้ยินทุกวันน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคำตอบทุกอย่างในจักรวาล
งั้นคนเรียกว่าอะไรอะถ้าไม่เรียกอาจารย์
ก็คุณเนี่ย
อืม
เคยมีคนในวงการบันเทิงคนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้คนรักให้เรียกผู้ชายทุกคนว่าพี่และให้เรียกผู้หญิงทุกคนว่าคุณ เพราะผู้หญิงไม่อยากแก่ส่วนผู้ชายทุกคนน่ะต้องการจะรู้สึกเป็น Big Brother หรือต้องการจะเป็นพี่ใหญ่ก็เลยเรียกว่าพี่ในทฤษฎีผมนะคนบางคนที่อายุเยอะแต่ความคิดอาจจะโบราณแล้วก็อาศัยความอาวุโสทุบโต๊ะว่าผมแก่กว่าผมต้องรู้ดีจริงๆผมว่าเสี่ยง ก็เลยอยากจะเรียกทุกคนว่าคุณสำหรับผมคัมภีร์ผมคือผมจะเรียกทุกคนว่าคุณแล้วคนที่เป็นศิลปินเขาก็บอกว่าประเทศไทยมีปัญหา เพราะเขาบอกว่าอาจารย์คุณเยอะไปหมดเลย คนดูเลขมือถือก็อาจารย์ คนดูดวงก็อาจารย์ พระที่บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยดีก็เป็นอาจารย์ ศิลปินวาดรูปบางคนกินเหล้าเมายาก็เรียกว่าอาจารย์เขาบอกประเทศไหนอาจารย์ยิ่งเยอะประเทศนั้นน่ะยิ่ง ลำบาก เพราะแปลว่าคุณเนี่ยไม่มีความรู้เลยพอคุณไม่มีความรู้ใครคุณก็เรียกอาจารย์อาจารย์อาจารย์แต่คนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะ reserve เลยเขาจะจองคำว่าอาจารย์ให้กับคนบางคน เท่านั้นฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยอยากจะ บอกไงฮะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยผมว่าเรียกทุกคนว่าคุณ ก็จบเพราะว่าอาจารย์จริงๆที่เขามโนกันเนี่ย เนื้อแท้อาจจะไม่ใช่อาจารย์ ทุกคนก็เป็นไปได้
ดูดาโลตวัดบอลพุ่มๆได้ฟาดตรงนี้บอลโอ้โห ล่วงไปเลยครับ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ ไปได้เอาแล้วครับ ไม่ใช่นี้ของทางเออร์ลิงฮาแลนด์เอียงนี่พอ1-0
สุดท้ายผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำเรื่องสนุกกันเพราะตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ยักษ์แล้วก็โปรเจกต์ลับ คือบางครั้งไปดูฟุตบอลในสนามเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุก เพราะว่า ถ้าคุยกันแบบตรงๆนะดูบอลมุมดีสุดคือดูถ่ายทอดสดแต่ดูถ่ายทอดสดมันไม่ได้ feel เหมือนอยู่ในสนามแต่ก็ขึ้นอยู่กับสนามอย่างถ้าไปดูฟุตบอลไทยในสนามเนี่ยบรรยากาศก็
ไม่ได้บรรยากาศ
อาจจะไม่ได้เหมือนกับฟุตบอลที่เขาพัฒนาไปแล้วฉะนั้นตอนนี้ผมกำลังจะคิดวิธีทำไฮไลท์แบบที่โลกนี้ไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าใครมีไอเดียหรือว่าใครมีไอเดียว่าไอ้ไฮไลท์ที่คุณอยากเห็นแต่โลกนี้ยังไม่มีใครทำเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดมาได้เพราะผมกำลังทำโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ลับอยู่ว่าอยากจะทำไฮไลท์ฟุตบอลยังไงให้ไม่ต้องไปที่สนามแต่สนุกแล้วก็มีประโยชน์กว่าไปดูที่สนามดังนั้นหากใครมีไอเดียนะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับที่ EmaiL ChampJudPai@gmaiL.com